ลดแสนออปชั่นล้น Navara King Cab Caliber Black Edition ครับ คันนี้นะครับเป็น Nissan Navara King Cab ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ต้องบอกเลยว่าลด หนึ่งแสน บาทในวันนี้ครับ ราคาเดิมนะครับ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลดไป หนึ่งแสน เหลือ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้เครื่องเทอร์โบคู่นะครับ พร้อมเกียร์อัตโนมัติเหมือนตัวล้านกว่าเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ จะคุ้มยังไงไปดูกันเลยครับ Navara King Cab Caliber ครับ แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ลดถึง หนึ่งแสน นะครับ และโดยเฉพาะในส่วนของเกียร์ออโต้ที่ใครๆหลายๆคนก็อยากจะได้นะครับ อยากจะได้กระบะใช้งานแต่ขับสบายนะครับ บรรทุกของประกอบกิจการได้นะครับ ที่สำคัญขับง่ายเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ และต้องบอกเลยครับว่าจุดเด่นของรุ่นนี้ คือได้เครื่อง สองพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบคู่นะครับ ได้เทอร์โบถึง สอง ตัวนะครับ ทำให้การขับขี่เนี่ยเร้าใจมากๆนะครับ แล้วก็ให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยมนะครับ ขับในเมืองไม่เคอะเขินเลยนะครับ แม้รถจะคันใหญ่นะครับ แต่ให้การออกตัวที่ดีมากๆ ด้วยความที่มีเทอร์โบ สอง ลูกนะครับ บอกเลยครับว่าเป็นกระบะเจ้าเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ให้เทอร์โบ สอง ลูกมาตั้งแต่กระบะแคปนะครับ ตัวละหลักแสนเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปซื้อหลักล้านที่เป็น สี่ ประตูเท่านั้นนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าคอบรรทุกนะครับ คอใช้งานนะครับ แบบอเนกประสงค์เนี่ย คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ อ่า ก็มาดูกันก่อนเลยนะครับว่าออปชั่นคุ้มๆของเขามีอะไรบ้างนะครับ นอกจากเครื่อง สองพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบคู่แล้วนะครับ มาดูด้านในกันเลยนะครับ นี่นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ อ่ามาพร้อมกับ Cruise Control นะครับ มีมาให้นะครับ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และก็หน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ กราฟิกก็สวยมากๆด้วยนะครับ หน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto ขนาด แปด นิ้วนะครับ มี Air Auto แยกฝั่งซ้ายขวานะครับ อย่างที่ผมบอกไปในหลายคลิปนะครับ ออปชั่นรถหลักล้านนะครับ แต่เรามาขายในรถหลักแสนเท่านั้นนะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้พร้อมนะครับผม เกียร์ออโต้เจ็ดสปีดนะครับ ที่มีโหมดบวกลบด้วยนะครับ เกียร์ออโต้แบบเจ็ดสปีดมีโหมดบวกลบมาให้พร้อมนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเกียร์ลูกที่ฉลาดมากๆ ตัดต่อกำลังนิ่มนวลนะครับ รถติดติดในเมืองนะครับ หรือว่าจะซิ่งออกต่างจังหวัดเนี่ย การตัดต่อกำลังของเขาดีเยี่ยมนะครับ เรียกกำลังแล้วเป็นมาเลยนะครับ ก็ถ้าใครได้ขับเกียร์ออโต้ชุดนี้ถือว่าสนุกมากๆนะครับ ขึ้นเขาลงเขาเราก็มีโหมดบวกลบให้นะครับ ก็ช่วยได้เยอะมากๆนะครับผม อ่าแล้วก็หากว่าใครอยากจะขับมันๆนะครับ ได้ feel หลังติดเบาะแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ใช้โหมดบวกลบกันได้นะครับผม อ่ามาดูกันต่อครับ มีออปชันอะไรที่น่าสนใจกันอีกบ้างนะครับ แคปเปิดได้นะครับ รถสมัยนี้แคปก็ต้องเปิดได้ไว้ก่อนนะครับ อ่าแอร์หลังนะครับมีมาให้เช่นเคยนะครับผม นี่นะครับ ก็สำหรับ Black Edition ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ใครอยากได้เบาะหนังก็แนะนำว่าเป็นรุ่น V นะครับ Caliber V ก็จะเป็นรุ่น Top Option ที่ ออปชันได้เทียบเท่ากับรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ เลยนะครับผม อ่า นี่ของแพงอีกหนึ่งอย่างครับ บอกเลยครับ ไฟสว่างมากๆนะครับ อ่า คนทำคลิปนะครับ ตัวผมเองก็ใช้รุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะครับ บอกเลยนะครับว่าไฟ Quad Eye แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี Projector สี่ดวงต่อโคมให้มาจุกๆแบบนี้นะครับ ไฟสว่างมากๆ แต่ไม่แยงตานะครับ ก็เหลือเฟือเลยครับ ขับรถทุกวันนี้แทบจะไม่ได้ใช้ไฟสูงเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นคนที่กลับบ้านค่อนข้างค่ำนะครับ แต่ว่า ก็เลยมีโอกาสนะครับได้ใช้ไฟหน้าตัวนี้บ่อยมากนะครับ แล้วก็การกระจายแสงดีเยี่ยมนะครับ เพราะโปรเจคเตอร์หนึ่งดวงนะครับ อาจจะได้ความสว่างและส่องไกลนะครับ แต่ไม่กระจายแสงเท่าไหร่นะครับ นิสสันลงทุนเลยครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้นะครับทำ แอล อี ดี Projector มาให้ถึง สี่ ดวงต่อโคมนะครับ จุกๆนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีมาเป็นเรื่องมาตรฐานสำหรับนิสสันเลยนะครับ นอกจากนั้นครับ ความปลอดภัยอย่างอื่นพร้อมครับ Traction Control มีครบนะครับ ระระบบช่วยออกตัวออกตัวบนทางลาดชันนะครับ มีมาให้นะครับ กระจายแรงเบรกต่างๆเนี่ยมีมาครบๆนะครับ ผมไม่ต้องห่วงกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับรถ หนึ่งแสนเหลืออยู่น้อยแล้วนะครับ ใครอยากได้ต้องรีบด่วนนะครับ เพราะตอนนี้ขายกันไปเกือบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือน้อยมากนะครับ ถ้าหากว่าต้องสั่งรถใหม่เข้ามาส่วนลดก็จะไม่ใช่ หนึ่งแสนแล้วนะครับ ใครอยากได้ รีบ ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับ เบอร์โทรและไลน์ตามที่ให้ไว้นะครับ จะส่งรถทั่วประเทศนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ